สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม ขายเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝากเพียงแค่ อี พี เดียว นะหนึ่งเดียวคู่เดียว นะเป็นการพบกันระหว่างคอเร่กับซอฟพอร์ต ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป คอเร่กับซอฟพอร์ต ศึกลีกทัวร์อังกฤษ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาให้ทีมเยือนซอฟพอร์ตบุกมาต่อครึ่งลูกลบสิบ คอเร่กับซอฟพอร์ต ก็ถือว่าเป็นสองทีมที่ในตารางลีกก็มีความห่างต่างกันอยู่พอสมควร นะครับ แต่รายละเอียดปลีกย่อยอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันดีกว่า นะเป็นศึกลีกทัวร์อังกฤษนะ คู่เดียวนะ วันนี้คู่เดียว วันนี้บอลน้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทยอยปิด รอเกมทีมชาตินะแหมมาขั้นจังหวะที่กำลัง เอ่อ เขาได้เข้าเข็มเกมลีกกำลังสนุกเลย แบบนี้ทุกทีเลย เปลี่ยนอารมณ์ทีนึงก็หวาดเสียวที คอเร่กับซอฟพอร์ตครับ ดูอันดับและคะแนนในตาราง ไปดูผลงานของทั้งคู่ ไปดูการเจอเจอกัน ไปดูการลงทุน แล้วก็ตบด้วยการดูพูลโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย บทสรุปจากบอลโอเค จะอยู่ทางไหน เราไปไล่เรียงพร้อมๆกันครับ ในตารางลีก ทูนะลีกทูมียี่สิบสี่ทีม คอเร่อยู่อันดับที่สิบ มีอยู่ห้าสิบห้าคะแนน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่สามารถลุ้นขยับอันดับขึ้นไปได้ เลขตัวเดียวนี้ไม่น่าจะใช่ปัญหา นะลุ้นยาวๆครับคอเร่ ในขณะที่ซอกพอร์ตเป็นทีมอันดับที่สองของตาราง มีอยู่หกสิบเจ็ดคะแนน ประตูได้เสียดีกว่าทีมอื่นเขาก็เลยเป็นรองจ่าฝูง แต่ว่าคะแนนน่ะ เท่ากับอันดับที่สามอันดับที่สี่ ก็เรียกว่ามีสามคะแนนที่มีหกสิบเจ็ดเท่ากันต่างแค่ประตูได้เสีย เพราะนั้นก็เหมือนกับว่าตอนนี้ยื้อแย่งอันดับที่สอง สู้กันอยู่สามทีม โดยที่จ่าฝูงก็ไม่ได้ห่างนะ จ่าฝูงแมนฟิลด์เนี่ยก็มีแค่เจ็ดสิบสองห่างจากกลุ่มนี้ไปแค่ห้าคะแนน เพราะนั้นบอกเลยว่ากลุ่มหัวตารางลุ้นสนุกลุ้นมัน ไม่รู้บทสรุปสุดท้ายแล้วใครจะได้แชมป์ใครจะได้เลื่อนชั้น อ่าโอ้โหก็จะบอกว่าเป็นไปได้หมดจริงๆนะเล็กแฮมก็น่ากลัวมิลตันกินดอนก็น่ากลัว นะครับ อ่าซอฟพอร์ตก็มา ได้นะครับในจังหวะนี้แม้จะรู้ drop ไปบ้างนะฮะ นี่คือในตารางลีกก่อนเลยนะครับอันดับที่สิบกับอันดับที่สองนะ นะประมาณนี้ประมาณนี้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ตัวผลงานคอเร่ ห้าเกมหลังสุด ชนะสี่แพ้หนึ่ง กำลังร้อนแรงกำลังมั่นใจกำลังทำได้ดี เรียกว่าได้ดีเป็นพิเศษเลยในช่วงเนี้ย ก็ถือว่าผลงานทำให้คะแนน ในตารางขยับขึ้นพรวดพราดอยู่ และผลงานแบบนี้ชนะสี่แพ้หนึ่งการการลงทุนก็กำไรแน่นอน กำไรไปสี่เกมขาดทุนหนึ่งเกมหักลบกลบหนี้แล้วยืนแดนบวก มีกำไรชัดเจนนะครับซื้อ เค เอฟ ซี ชุดใหญ่ได้แมคโดนัลด์ชุดใหญ่ได้นั่ง เอ็ม เค ก็ยังไหวเลย อ่าเรียกว่าผลงานนี้มีกำไรครับสำหรับคอเล่ทีมอันดับที่สิบ ในขณะที่สต็อกพอร์ตทีมอันดับที่สองรองจ่าฝูง ผลงานกลับดูแผ่วดูเบา ห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง ชนะก็น้อยชนะน้อย แม้จะแพ้น้อยก็ตามแต่ออกลูกเสมอกับทีมกลุ่มดำไม่ใช่เรื่องดี ในขณะที่คนอื่นเขาเก็บสามคะแนนเราเก็บได้แค่คะแนนเดียว ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนัก และแน่นอนครับสต็อกพอร์ตนี่เป็นทีมกลุ่มนำเจอใครก็มักเป็นฝ่ายต่อราคา ในภาคของการลงทุนจึงเจ๊งกระมงครับ ไม่มีกำไรเลยสักเกมในช่วงห้าเกมหลังขาดทุนสี่เจ้าหนึ่ง แม่ กลายเป็นว่า อันดับและคะแนนสต็อกพอร์ตดูดีกว่า แต่พอมาเนื้อผลงานการลงทุน คอเล่เก็บไปกินเรียบกันสำหรับเจ้าบ้าน ผลงานก็ดีกว่าการลงทุนก็ดีกว่ามีกำไรชัดเจน การเจอเจอกันสามครั้งไม่มีใครข่มกันนะ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมละครั้งและก็เสมอกันไปหนึ่งครั้ง มีความก้ำก้ำกึ่งกึ่งสูสี เพราะนั้นในภาพรวมของข้อมูลพื้นฐาน เทียบกันแล้ว คงต้องยอมรับว่า ทีมเจ้าบ้านคอเร่ ดูดี ไม่เป็นรองสต็อกพอร์ต ไปส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย เจ้าทั้งห้ารายวันนี้ผ่านราคาพู ไม่กลัวสต็อกพอร์ตทีมเยือนเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องทีมเยือนสต็อกพอร์ต ปรับราคาลดลงทั้งหมดในช่องเสมอ มีโอกาสเสมอสูงมากในสายตาเจ้า ปรับราคาลดลงหมดเลยช่องคอเร่ เจ้าบ้านคอเร่แม้อันดับจะเป็นรองมากอันดับที่สิบแต่วันนี้มีโอกาสชนะ มีโอกาสชนะได้มีโอกาสเสมอได้เจ้าไม่กลัวสต็อกพอร์ตมั่นใจว่าสต็อกพอร์ตบุกเอาชนะไม่ได้ พูชัดมาก แฮนดิแคปเป็นทีมเยือนสต็อกพอร์ตบุกไปต่อที่ครึ่งลูก และดูเหมือนว่าไม่ดูเหมือนว่าแหละดูชัดเจนว่าเจ้าไม่กลัวบอลต่อทีมเยือนเลยเพราะว่าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ห้าหลายครบถ้วน จากครึ่งลูกลบสิบอะแต่ปรับราคาเนี่ยปรับขึ้นไปแตะเลขสองหมดเลยอะนะถ้าเทียบเป็นตัวเลขบ้านเราก็น่าจะเป็นครึ่งลบห้าไปแล้วด้วยซ้ำเจ้าห้าหลายไม่กลัวซัพพอร์ตเลย แต่ในขณะในการบอลรองคอเล่เจ้าบ้านปรับราคาลดลงหมดเลย ห้าหลายครบถ้วน พวกเขาเชื่อใจบอลรองคอเล่จะไม่แพ้ราคานี้ จะไม่แพ้แฮนดิแคปนี้ และเมื่อตัวพูตัวแฮนดิแคปต่างก็สอดประสานรับมือกัน เจาะจงเลือกเจ้าบ้านบอลรอง ไม่ชนะก็เสมอโดดเด่นชัดเจน เอาไปผูกเอาไปรวม กับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ที่บอลโอเคบอกแล้วมีแค่อันดับและคะแนนเท่านั้นที่สปอร์ตซัพพอร์ตดูดีกว่า แต่ในแง่ของผลงานหน้าเสือ การลงทุนที่ผ่านมา เป็นทางเจ้าบ้านคอเล่ที่ดูดีกว่าไม่เป็นรองเลย เมื่อสอดคล้องกันแบบนี้ บอลโอเคตัดสินใจเลือกบอลรองเจ้าบ้านคอเร่ นะรองเจ้าบ้านคอเร่ทีมอันดับที่สิบ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว มั่นใจว่าพวกเขาจะไม่แพ้ขาบ้านเป็นพื้น ถ้าราคาต่อครึ่งลูกแบบนี้ก็กินเต็มคำแล้วครับ และถ้าจะมีฝั่งหนึ่งฝั่งใดชนะคอเร่ก็มีโอกาสไม่ได้ต่างจากซอฟพอร์ต หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำในฐานะเจ้าบ้าน จัดคอเร่ครับ ไปเป็นตัวที่เด็ดมั่นใจสุดเน้นสุด ตัวเดียวอันเดียวในค่ำคืนวันจันทร์ที่สิบแปดนี้มีคู่เดียว นะครับเป็น อี พี เดียว อี พี หนึ่ง อี พี เดียวนะ ก็ให้ อยู่รองคอเร่ ไม่ต้องไปติดตาม อี พี หนึ่งนะ มี อี พี เดียวนะวันนี้ไม่ต้องติดตาม อี พี อื่น ขอให้พวกเราโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ